สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งทุ่งนานะครับเนาะ ตอนที่ หว่านข้าวได้2 อาทิตย์กว่าแล้วครับ นี่ครับผม นี่ครับ ข้าวก็กำลังงามนะครับนี่ ได้ฝนครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งได้เลยครับ นี่ครับ เถียงนา สระน้ำ พ่อก็มาตัดหญ้าครับ บรรยากาศทุ่งนายามหน้าฝนครับ ครับ ข้าวกำลังเขียว เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นส้มเขียวหวานครับนี่ แม่ปลูกไว้ครับ กำลังเป็นหน่วยงามแล้วครับนี่ นี่ครับ เป็นหน่วยปีแรกครับ นี่ก็ต้นอินทผลัม อันนี้ ปลูกได้3-4 ปีแล้วครับนี่ บ่ใหญ่ครับ แต่ว่าต้นอยู่บ้านใหญ่อยู่ครับ บักม่วง ม่วงแก้วขมิ้น นี่ครับ บรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮานี่แหละครับ ฟ้าครึ้มมาแล้วครับ ฝนทิ้งช่วงไป2 มื้อครับ นี่ครับผม เป็นสระ คลองนี่ ปลาบืนจากสระขึ้นมาคลองแล้วครับ น้ำเต็มแล้วครับ นี่ครับ จากมื้อนั้นมาจับปลาบืนน้ำยังน้อยๆอยู่ครับ ฝนมาน้ำเต็มคลองแล้วครับ บรรยากาศทุ่งนา ย่างเบิ่งนำกันนะครับ เบิ่งสระก่อนครับ น้ำ โอ้ สระน้ำหลายแล้วครับ น้ำหลายละ ถ้าน้ำเต็มนี่สิระบายออกท่อนี่ครับ อากาศทุ่งนา ครับ มาย่างเบิ่งทุ่งนา บักพร้าวนี่ก็ได้ 3 ปีแล้วครับ กำลังใหญ่ครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ 4 ปี นี่ครับ ก็ฝั่งพุ้น บักพร้าวสิงามใหญ่ครับ ทั้งพี้บ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ แม่ก็เลยให้รถมาขุดดินจากนาขึ้นมาครับ มาใส่เพิ่มครับ มาใส่ต้นมะพร้าวเพิ่มครับ ครับ ย่างเบิ่งข้าวนำกันครับ นี่ครับ น้ำก็พอมีอยู่ครับ งามนี่ เพราะว่าหม่องนี้ต่ำ พอขุดดินขึ้นมาใส่บักพร้าวครับ บรรยากาศทุ่งนาครับ มื้อนี้อากาศดีครับ บ่ร้อน เย็นสบายดีครับ ลมเย็นสบาย โอ้ ทางนี้น้ำหลาย นาพ่อลุง บัสคันใหม่ครับ ครับ ย่างไปเบิ่งนำกันครับ โอ้ นี่ต้นหยังครับ โอ้ ต้นผักอีซึก อีทึกตัวนี้ครับ มาเกิดอยู่นี่ ครับ ลมมาแล้วครับ กำลังเย็น ทุ่งนา ฝนมาเขากำลังเขียว บางหม่องก็เหลืองนะสิเป็น <coughs> น้ำมันฟาง หมัก ในน้ำครับเฮ็ดให้เหลือง เฮ็ดให้ข้าวเหลืองครับ น้ำมันอยู่น้ำหลอง มันนี้ต่ำ นี่เป็นข้าวเหนียวนะครับตอนนี้ งานนี้กับงานข้าวเจ้าครับ ส่วนอีก4งานของเทิงนะครับก็เป็นข้าวเจ้าเหมือนกันครับ มะลิ105ครับ ทางนี้จะเป็น ข้าวเหนียวกอกคอหกครับ มื้อนี้หยุดครับมีโอกาสได้มาเบิ่งไร่เบิ่งนา มาทุ่งนายามใดสบายใจสดชื่น หญ้าก็ขึ้น โอ้แต่เกี่ยวไปให้ง่วงครับหญ้ากำลังงาม โอ้ลมเย็นสบายครับ โอ้กลิ่น หอมเขา หอมใบเขาไหมครับ เนี่ยเบิ่ง วันเมื่อวันที่5พฤษภาคม ผ่านมาครับ นี่วันที่1โอ้สิครบเดือนแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับ คันหม้องใดมีเฟืองหลายข้าวก็สิบ่เกิดครับ น้ำกำลังพอดีอยู่ครับ บางหม่องก็แห้ง ครับ มื้อนั้นก็เห็นปลาเข็งบืนขึ้นมาในนาอยู่ครับ นี่ครับ มีนก นกอีหลุ่มมาก มีเถียงนาครับ ไปหลบแดดหลบฝนครับ ยามมากลางทุ่งนา นี่ครับ บรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮา นี่ครับต้นมะพร้าวนี่ ใหญ่แล้วครับ ต้นใหญ่ แต่ว่าบ่ทันมีหน่วยครับ โอ้ ทางนี้น้ำไหลมากครับ น้ำขังข้าวบ่เกิดครับ นี่เป็นดินทรายครับนี่ ย่างไปเบิ่งมะพร้าว <laughs> แม่เก็บต้นบักหุ่ง มะพร้าวต้นใหญ่ครับนี่ ลำต้นใหญ่เลยครับ ทางปู้นก็ต้นน้อย แต่ว่าสูงครับ กำลังเป็นหน่วยอยู่ครับ นี่ครับ มะม่วง โชคอนันต์นะครับ มีน้ำด้วยครับ มันนี่ แก้วขมิ้นเลย นี่ ม่วงมหาชนกครับ ตอนซื้อเขาบอกน้ำดอกไม้ครับแต่ว่าปลูกเป็นมะม่วงมหาชนกครับ บรรยากาศตรงหน้า มีของติดทางน้ำสิไหลครับน้ำไหลลงมาจากทางครับ เกิดเองว่า บ่ได้มาหน้าดนครับตั้งแต่วานเขาไว้ เพิ่งได้ออกมา นี่บักม่วง อันนี้ของมัน เขียวเสวยว่าครับ โอ้บักเขียบกำลังเป็นหน่วยครับ นี่น้ำแดงมาจากทางนั่นครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับ